สวัสดีค่ะ รายการ Walk-in วันนี้มาอยู่กันที่ Park Origin พร้อมพงษ์ค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นบรรยากาศนี้นะคะ เราอยู่กันที่บริเวณสวนส่วนกลางค่ะ คอนโดนี้ถือว่าเป็นคอนโดที่มีสวนส่วนกลางใหญ่ที่สุดในย่านพร้อมพงษ์แล้วค่ะ แล้วก็ยังเข้าออกได้ถึง 2 ทางด้วยกัน ทั้งทางสุขุมวิท 22 แล้วก็สุขุมวิท 24 ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอ M Sphere ก็จะเปิดแล้วด้วยรับได้อยู่ที่นี่รับรองว่าสะดวกสบายทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราก็จะพาขึ้นไปดูบรรยากาศรอบๆของโครงการแล้วก็ในห้องกันค่ะ
Park Origin Phromphong มีทั้งหมด 6 อาคารค่ะ เป็นที่พักอาศัย 5 อาคาร แล้วก็มี 1 อาคารที่เป็น Commercial Area อยู่ตรงทางเข้าค่ะ มี gym kitchen ด้วย ฝั่งตรงข้ามค่ะยังมี Neighbor Community Mall ขนาดเล็กที่มีทั้ง UFM Fuji Super Cloudy Cafe แล้วก็ยังมีคลินิกของ Origin Healthcare ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนของ Park Origin พร้อมพงษ์นะคะ พื้นที่สีเขียวทั้งหมดนั้นรวมๆแล้วกว่า 10 ไร่เลยค่ะ พื้นที่อาคารมีเพียง 20%ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้น ทำให้ที่นี่แทบจะกลายเป็น Oasis ที่ดีต่อการมาพักผ่อนหย่อนใจ เรียกว่าเป็น Urban Park ใจกลางสุขุมวิทที่สงบและลมเย็นตลอดทั้งวันเลย นอกจากสวนจำนวนมากในโครงการแล้วค่ะ ยังมีบางสวนที่มีสนามเด็กเล่นด้วย เข้ามาข้างในอาคารกันบ้างค่ะ ในส่วนของการออกแบบที่เน้นดีไซน์เรียบหรูและสงบนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอาคารทรงสูงเพรียวที่ออกแบบอย่างเรียบหรูนะคะ แล้วก็ล็อบบี้นี้ก็สูงกว่า 9 เมตรเลยค่ะ โอ่อ่าคล้ายทางเดินในวิหารเลยทีเดียว เดี๋ยวถ้าขึ้นไปในฟิตเนสนะคะ เราก็จะเห็นว่าข้างบนค่ะ เราก็เลือกใช้ผนังลายไม้สีที่ไม่ฉูดฉาดแสบตา ส่วนอันนี้เป็นห้องต่อยมวยค่ะ ที่สูงที่สุดและวิวสวยที่สุดเลย เห็นวิวสวนเบญด้วย ตรงนี้เป็นส่วนของ co-working space นะคะ มีแบบนี้อยู่ที่คอนโดค่ะทำงานได้ทั้งวันแน่ๆเลย ส่วนบริเวณ rooftop ตรงนี้ค่ะ เป็น semi outdoor ค่ะ มีพื้นที่ให้นั่งรับลมชมวิวค่ะ ส่วนสระว่ายน้ำเป็นแบบ outdoor 40 เมตรเลยค่ะ ว่ายน้ำพร้อมชมวิวชิลๆได้เลย ขนาดห้องพักที่นี่นะคะ เริ่มต้นใหญ่กว่าโครงการอื่นๆเลย เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าครอบครัวค่ะ แล้วห้องที่เราจะพาไปดูค่ะ ตกแต่งโดยได้รับแรงบันดาลใจจากแบรนด์หรูระดับโลกเลยทีเดียว ถ้าอยากเห็นแล้วตามมาได้เลยค่ะ มากันที่ห้องแรกนะคะ เป็นห้อง two bedroom ค่ะ ขนาด 67 ตารางเมตร เข้ามาเราก็จะเจอกับครัว ซึ่งมี hob hood sink ให้ครบเลยค่ะ ถัดมาเป็นส่วนห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็พื้นที่รับประทานอาหารนะคะ ห้องฝั่งนี้จะ take view ฝั่งสวนเบญจกิติค่ะ เห็นบึงน้ำขนาดใหญ่ สวนสีเขียวสบายตา แถมฉากหลังยังเป็นวิว cityscape ด้วยค่ะ ถ้าได้มาเป็นเจ้าของห้องรับรองว่าไม่อยากไปไหนเลยค่ะ type นี้เป็นห้อง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ไฮไลท์ของห้องนี้ค่ะ เราดีไซน์ในธีม Loewe ค่ะ เน้นใช้สี earth tone สบายตาค่ะ เหมาะกับการกลับมาพักผ่อนชาร์จพลังที่สุดเลยค่ะ ห้องนอนเราก็ตกแต่งให้ดูเป็น 2 สไตล์ค่ะ มีทั้งโทนที่แบบเน้นความหรูหราเลย แล้วก็อีกโทนหนึ่งก็จะเน้น earth tone เป็นหลักค่ะ โดยใช้สีน้ำตาลเนาะอย่างห้องนี้ มาต่อกันที่ห้อง duplex ขนาด 88 ตารางเมตรกันบ้างค่ะ เปิดเข้ามาก็รู้สึกว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ ห้องนี้จะเป็น Open Kitchen นะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ไว้สำหรับเตรียมอาหาร หรือว่าจะเสิร์ฟเครื่องดื่มเบาๆ ตอนเช้า หรือว่าจะมีปาร์ตี้ตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับพื้นที่รับประทานอาหารค่ะ จะต่อเนื่องกับ Living Room เลยค่ะ ด้วยความที่ห้องเป็นห้อง duplex 2 ชั้นค่ะทำให้เพดานตรงนี้ดูสูงโปร่ง มีกระจกบานใหญ่ เปิดรับวิวได้สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะพามาดูห้องในบรรยากาศกลางคืนกันนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ ดีไซน์ด้วยธีม Dior ค่ะ เน้นใช้โทนสีขาว โทนสีฟ้าน้ำเงินเป็นหลักค่ะ มองแล้วสดชื่นค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ เป็นห้องคอนโดแบบ 2 ชั้นค่ะ feel like home มากๆเลย โดยที่ห้องนี้ค่ะจะมีประตูทางเข้าจากโถงทางเดินเนี่ยค่ะ ทั้ง 2 ชั้นเลย ทั้งหรูหราแล้วก็homey มากๆไปด้วยกันค่ะ แล้วห้องนี้มี 2 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเล็กจะอยู่ทางด้านล่างค่ะ ส่วน Master Bedroom อยู่บนชั้น 2 ค่ะ ที่ชอบของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ห้องน้ำค่ะ เขาจะเป็น type แบบแยก 2 ฝั่งค่ะ ส่วนเปียกกับส่วนแห้ง แล้วก็ตรงนี้เป็น walk-in closet ค่ะ แต่งตัวไปชมวิวไปเพลินๆเลยค่ะ กว่าจะได้ออกบ้านระวังสายนะคะเนี่ย โอ้โห แล้วก็ดูวิวตอนนี้สิคะ ขนาดยังไม่ดึกมากนะคะ แสงไฟนี่สวยมากๆเลย แล้ววันนี้ค่ะเราก็ขอลาไปด้วย Bangkok City View สวยๆ จากมุมนี้กันค่ะสำหรับตอนหน้ารายการ Walk In จะพาไปที่โครงการไหนต่อ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ